ว้าวว้าว
เนี่ย basic ใช่ไหม เอ้ยตามคุณแล้ว basic basic
ไหนตั้งคนไหนตั้งคนไหนแล้ว
ตาฝั่งนู้นตาฝั่งนู้น
<laughs> ตามฝั่งนู้น
ผมเราผมเรา
ใช่ใช่
เบสิกใช่ไหม
ใช่ สุดยอดสุดยอด
เอ้าอืม แล้วแล้วแล้วแค่นั้นจบคือกูก็ไม่เข้าใจแค่นั้นจบ
ตกใจหมดเลย
โอ้
มันขัดใจขัดใจหรือไม่
เออจะจะจบแบบนี้ก็ไม่ได้
โปรดติดตามตอนต่อไป
เออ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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว น่าจะไปแล้วเนี่ย
แพนด้าวิ่งวิ่ง
ว้าว
ได้ยินเสียงเป่าลมมากกว่า
อืมมันไม่ผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วมันเป่ามันจะเป็นเสียงลมมากกว่า
มันทำยังไงนะครับเสียงลิปโล
ของกูแพนด้าครับ ทำปากจูทำปากจู
ปากจูยังไงต่อ
แล้วก็ดูดข้างข้างข้างอยู่ในปาก เอออย่างนั้นแหละ นั่นแหละอย่างนั้น แล้วก็ทำไปเรื่อย
แล้วเสียงมันจะเป็นยังไงถ้าเสียงหนัก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมผมรอนกฟ้าเนี่ยฟังฟังนกฟ้าเนี่ยเขายังไม่ได้บีดเลย
มันมัน
มันมันเลยล่ะ
เอาสุดๆเลย
อ๋อเอียงข้าง
อ่าเริ่มบิดมั่วละ
โอ้ยตกตกตก ไม่ โอ้ตายแล้วตายแล้วอุ้ย เอาไปเลยครับ
มั่วไปใช่ไหม
ไป เจอไปเลยครับ เจอไปเลยครับ
นี่ผมเลือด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 เอเลี่ยนนะเอเลี่ยนเอ้าเฮ้ยอย่าเพิ่ง
เจ็บเลยครับ เอ้ย
ไปนะหมาป่าตกลงไปแล้ว
เออ สู่ความสู่ความเบื้องบานไกลโพ้น
เขาไปจุติใหม่แล้ว
มาแล้วเข้ามาแล้ว
ก็เขาไปจุติใหม่แล้ว
คือผมไม่ได้ฝึกเบสิกมา
หาแล้ว
อืม
ไม่ได้ฝึกเบสิกมาครับ
ไม่เป็นไรครับไม่ไม่จำเป็นต้องใช้วีซีก็ได้ครับ ใช้แบบ X expert ไปเลยครับผม
เอาขั้นเทพเลยครับ
จริงเหรอ จริงเหรอครับ
จริงครับจริงครับ
ไม่ได้ฝึกเบสิกมาครับ
ไม่เป็นไรครับ
รู้สึกมันไม่ได้ฝึก บี เค มาครับ
ไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยเฮ้ย อันน่ะ
ไปไหน เดินหนีเราไหม เดินหนีไหม
โอ้โหอวตารน่ารักเว้ย
เดินหนีไหม
น่ารักดี
โอ้ไม่ได้เขาไม่ได้ปิดโคนไว้ด้วย
เปล่า
ตายแล้ว
พวกกูพอ
ตายแล้ว ไม่ได้ปิดโคนไว้
ทำไมไม่มาเล่นมาทำไมไม่เล่นไม่มาเล่นแบบเดียวกับเราอ่ะที่เราเชิญอะแบบฆาตกรอ่ะหนุกนะไม่เล่นหรอ
ทำไม เปลี่ยน
มีคนไทยทั้งสองคนแหละเพื่อนเราฝรั่งคนหนึ่งสนุก
เปลี่ยน อวตารวะ
ใช่สองคนเลยเนี่ย เพื่อนคนไทย ไม่ใช่เพื่อนเราหรอกก็แบบว่าเจอกันนะแล้วแบบพวกเขาตามมาตอนวางไอเนี้ยวางวาร์ป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยผมรอฟังอยู่เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย อ๋อไม่ผิด
อืม
อ๋อ
เอาแค่นี้อะจบละ
เนี่ยจบแล้ว
อะไรวะ
ไอ้ยยังดิเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แล้ว อะไรครับเนี่ย
เอาใหม่ครับ
เราจากเมื่อกี้ อ๋อไม่ อืม
ทำอะไรอยู่ วันนี้ไม่มีเรียนเหรอ
มันเป็นเสียงเห็นนี่ปะ
วันนี้ไม่มีเรียนเหรอ
เรียนเสริมไปแล้ววันนี้
เรียนเสริมเรียนอ่ะไม่ไม่ใช่เรียนออนไลน์เหรอ
ก็ก็เออก็เรียนออนไลน์เดี๋ยวก็เออ
อ๋อ
โอ้ย
เอาอยู่แล้วเร็ว
เมื่อตอนสิบเอ็ดโมงเราไปหาเธอที่แบบ
คิดถึงเปล่า
จบแล้วครับจบแล้วครับ
จบแล้วจบแล้วครับ
เอาเอาเอาเสียงนี่
จบแล้วครับ
ไม่แต่ว่าเราเรากดตามมาเธออีกรอบหนึ่งก็ไม่เจอแล้วเธอก็หายไป
ทำแบบถนัดที่สุดอะ
โอเคครับ คลิปนี้จบกันเพียงแค่นี้นะครับ
ก็กลับมาใหม่
ก็ครูเรียก
ซึ่ง
ไซโยนาร่า
เราต้องไปเราเวลาแค่สามนาที